สวัสดีค่ะนักเรียนเราพบกันอีกแล้วนะคะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จัดทำโดยครูลัคนาพรสมสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแต่งประโยคกันค่ะ ก่อนที่จะเรียนเรื่องการแต่งประโยคนะคะ เรามาดูความหมายของประโยคกันก่อนค่ะ ประโยคก็คือข้อความที่ได้ใจความสมบูรณ์ สื่อความหมายได้ชัดเจนว่าใครทำอะไร ประโยคสองส่วนนะคะ ประโยคสองส่วนเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธาน มารวมกับกริยา ประธานทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของประโยค เป็นผู้แสดงอาการของคน สัตว์ สิ่งของ นั่นหมายความว่าประธานก็คือคน เช่น คุณยาย ปู่ แม่ พ่อ ครู นักเรียน ฉัน เป็นสัตว์ เช่น หมา แมว ปลา เป็นสิ่งของ เช่น ดินสอ โต๊ะ เก้าอี้ กริยาทำหน้าที่แสดงความเป็นไปของประธานว่าแสดงอาการอย่างไร เช่น เดิน วิ่ง ว่าย นอน หัวเราะ ร้องไห้ เรามาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนกันนะคะ ยาย ยิ้ม นักเรียนลองสังเกตสีนะคะ ยาย เป็นคนนั่นหมายความว่ายายก็คือประธาน ยิ้มเป็นกริยานะคะ เพราะว่าแสดงถึงการกระทำได้ ยาย ยิ้ม คุณครูแยกสีให้นักเรียนเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าประธานคือสีแดง กริยาคือสีเขียว น้อง ร้องไห้ น้อง แสดงเป็นหัวหน้าของประโยคนะคะ นั่นคือน้องก็คือคน แสดงว่าน้องก็เป็นประธาน ร้องไห้นะคะ เป็นกริยานะคะ สามารถแสดงการกระทำได้ หมา เห่า หมาก็คือสัตว์ใช่ไหมคะ เป็นหัวหน้าของประโยค นั่นหมายความว่าหมาก็คือประธาน เห่าสามารถแสดงถึงการกระทำได้ นั่นก็คือกริยา นก บิน นกเป็นสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์นี่เป็นหัวหน้าของประโยค แสดงว่านกก็คือประธานนะคะ บินเป็นกริยานะคะ สามารถแสดงหรือกระทำได้ ลูกโป่ง ลอย ลูกโป่งนี้เราถือว่าเป็นสิ่งของใช่ไหมคะ สิ่งของก็คือเป็นหัวหน้าของประโยคและสามารถเป็นประธานนะคะ ลอยเป็นการกระทำนะคะ แสดงว่าลอยก็คือกริยา ดินสอ หัก ดินสอนี่เป็นสิ่งของนะคะ สิ่งของเป็นหัวหน้าของประโยคและสามารถเป็นประธานได้ หักเป็นการกระทำนะคะ ก็คือเป็นกริยาค่ะ จากประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะแยกสีเป็นสองสี นั่นคือสีแดงกับสีเขียว สีแดงได้แก่คำว่ายาย หมา ลูกโป่ง เป็นอะไรคะ เป็นประธานหรือเป็นกริยาคะสีแดงนะคะ เป็นคนสัตว์สิ่งของนั่นก็คือเป็นประธานนะคะ ส่วนสีเขียวค่ะ ยิ้มเห่าลอยนะคะ เป็นการกระทำนั่นก็แสดงว่าสีเขียวก็คือกริยานะคะ เรามาสู่บทเรียนกันค่ะ การแต่งประโยคนะคะ ต้องแต่งให้มีส่วนประกอบ ดังนี้ก็คือต้องมีประธานและกริยานะคะ ประโยคจะได้สมบูรณ์ เราเรียกว่าประโยคสองส่วนค่ะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องประโยคสามส่วนกันนะคะส่วนวันนี้ค่ะ อย่าลืมทบทวนเรื่องประโยคสองส่วนด้วยการทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนอีกครั้งก่อนอัดคลิปการอ่านส่งคุณครูค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ